เอามาจากไหน ฮะ แล้วจะไปไหนเนี่ย แล้วแมสเมิร์ดไม่มี มาจากไหน จะไปบ้านใครนะ ใช่ ใช่ไหม ไปตลาด ตลาดอยู่ไหนตลาดอ่ะ
นู่นแหละครับ ข้างในนู่นครับ
ทำไมมีตลาดแล้วไม่มีหรอกลุง
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน
มาแต่นู่นครับ มาแต่สี่แยกนู่นครับ
ฮะ
สี่แยกหลังเขานู่น
สี่แยกหลังเขา ตลาดอะไรที่จะไปเนี่ย
ไปไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วมีบัตรมีอะไรมาไหมเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ไม่มีเลยครับ
เอาแล้วจะรู้ว่ามาจากไหนอ่ะ มาขึ้นมานี่ให้ก็
เอางี้ ถลกแขนเสื้อดูหน่อยดิ มันมีรอยสักมีอะไรไหม เอาถอดออกเลย ถอดออกเลย ถอดออกเลย
ถอดเสื้อนอก
ค่อยใส่ จะไปตลาดหรือ
ครับ
แล้วเมื่อคืนพักอยู่ที่ไหน
อยู่นู่นครับ ไอ้ตีนหมู่บ้านนู่นครับ
อ๋อ
ผมไม่เคยอยู่ในบ้านโพดนี่หว่า
ไม่มี ไม่มีรอยสัก
ไม่ใช่อะ
เคยนั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ตรงหน้าวัดหรือเปล่าวะ
โอ้ ไม่ใช่ครับ เพิ่งมาตอน
เรามีบัตรประชาชนไหม
เออ ไม่มีครับ
ไม่ใช่ในรูปอะ
ฮะ ไม่ใช่ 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 ก็อยากดูรอยสักหน่อย แต่นี่เราจะขอดูเลยก็มันก็ไม่ใช่
กินแล้วก็เดินไปเลยเด้อ ออกไปนู่นละทะเล
<laughs> ตรงไปเรื่อยๆ ดิ
ตรงไปเรื่อยๆ อย่าไปหาลักของเขาเด้อ
นี่เป็นโรคจิต ไม่อยู่หรอก
เมื่อกี้ก็เข้าไปร้านค้าแล้วก็ไปหยิบเอาน้ำเขา
จ่ายตังค์
มายังไงเนาะ เขาก็ให้ของกินมาแล้วมั้ง
เราไปก็ไม่รู้จะไปไหน
เออ ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ